Og mit tøj.
สวัสดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ พี่อัญญากับน้องฟ้ายาจะออกไปเล่นสเก็ตกันใช่ไหมคะ โอเค ไปเลยลูก
เจนค่ะมามา
วันนี้พี่อัญญาอยู่บ้านบอกว่าสอนน้องเล่นสเก็ตทั้งวันเลยใช่ไหมลูก
ลุ้นค่ะมามา
โอเคเอา
ผู้ผีงานคิก
ฟ้ายามีความสามารถพิเศษจับแมลงวันได้ โอ้ยเนาะ <laughs> ไป ตรงนี้มันจะหินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Den vil gå uden mig.
คะ ทางมันไม่เรียบ
Den kan godt lide mig.
<laughs> เดินได้ มีแต่หินนะส่วนมากนะคะ ต้องไปข้างหน้าถึงไปเล่นได้นะลูกนะปะ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ พี่น้องสังเกตที่เสื้อผ้าของเด็กน้อยนะคะ อากาศดีนะคะ ใส่แขนสั้นออกมาเดินเล่นได้นะ พยายามไม่ต้องลงไปขนาดนั้น เดินไปก่อน <laughs> อันนี้ได้ใส่เสื้อ เสื้อตัวนี้พี่อัญญาซื้อจากร้อยเอ็ดตอนที่ไปเมืองไทยครั้งล่าสุดนะคะ อันนี้มาให้ น้องพญาใส่ได้ แล้ว
Må du er Du er.
ไหนตรงนี้ได้ไหมลูก
Kan du holde fluen?
แอนยา อืม Det skal have sådan på knæ også. เดี๋ยวแม่ไปหานะ โอเค
Det, det skal jeg også.
Ja.
Jeg skal græs. Ja. Au, Mor, vil du også være her?
Ja.
Kom.
Græs.
เขาจะทำอะไรอะลูก
Jeg, jeg, jeg prøver at fange græshoppen.
หนูจะฟัง grasshopper grasshopper ภาษาไทยเรียกว่าตั๊กแตนแพรพูดคำว่าตั๊กแตนได้ไหมคะ grasshopper ภาษาไทยอะ
Græshoppen! Jeg fik den!
ตั๊กแตน
Den flue.
แอนยา grasshopper นะลุงนะ ภาษาไทยเรียกว่าตั๊กแตน พูดได้ไหมคะพายาตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนคือ grasshopper นะคะ
Jeg kan godt finde dem sammen der.
อืมค่ะวันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรพิเศษนะคะ ก็จะมาพามาชมสวนเช่นเดิมนะคะ มนไปทำงานมานะคะ พี่น้องวันนี้นะคะ เลิกงานมาก็มาเจอฝาเขาอยู่ในสวนนะคะ วันนี้มาพรวนดินข้างต้นถั่วลันเตานะคะ ที่เห็นนี่คือถั่วลันเตานะคะ เพิ่งจะเปิดผ้าขาวออกนะคะ เพราะว่าคลุมไว้เนาะไม่ให้มีอะไรมากินนะคะ พี่น้อง จริงๆแล้วปลูกตั้งเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่มนชี้นิ้วอยู่นี่นะคะ มันไม่เกิดนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ พี่น้องอีกอีกแถวนั้นก็เกิดเอ่อประปลายนะคะ นี่ มันเกิดแค่เนี่ยพี่น้อง ก็กะว่าจะให้เด็กๆได้เก็บถั่วลันเตากินกันนะคะ เกิดแค่นี้อะค่ะ นี่ก็วิธีการพรวนดินแล้วก็ถางหญ้าของฝานะคะ แกก็ใช้นี่นะคะ คล้ายๆเสียมบ้านเราหรือว่าจอบบ้านเรานะคะ จอบเล็ก ก็พรวนๆแบบนี้นะคะ ก็ถากหญ้าไปด้วยพรวนดินไปด้วยนะคะ ง่ายนะคะ ช่วงนี้อากาศดีต้องรีบทำนะคะ พี่น้อง วันนี้ฟ้าเขาไม่ได้ไปไหน Skat, du har ikke været på arbejde i dag.
Mm?
Du har været hjemme sammen med børn.
Ja, ja.
Hvordan går det? <laughs> ทำไมทำเสียงงั้น Er det hårdt?
Ja. Nogle gange.
น้องกัง เด็กๆเขาก็จะเล่นกันนะคะ ดีที่สองมีพี่เอ็นย่าคอยเล่นกับน้อง แล้วก็สอนน้องดูแลน้องนะคะ ก็จริงๆแล้วก็มีทั้งแบบว่า เถียงกันก็มีนะคะ เด็กน้อยสองคน <laughs> ไม่ได้รักกันตลอดนะคะพี่น้อง <laughs> พรวนถั่ว ต้นถั่วลันเตานี่ประมาณเดือนกรกฎานะคะ พี่น้องก็จะได้เก็บผลผลิตนะคะ อีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันต้องโตกว่านี้แล้วก็เป็นดอก เป็นดอกเป็นผลนะคะ ก่อนนี้นะคะ พี่น้องผักชีลาวของมนนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้สามแถว ก็กำลังโตตอนนี้กำลังสวยเลยนะคะ หลังจากที่ได้ฝนเต็มที่นะคะ แล้วก็วันนี้ได้รับแดดนะคะ เดี๋ยวมนจะมาถางถางหญ้าออกสักหน่อยนะคะ ระหว่างตรงนี้นะคะ อืม ส่วนผักชีจีนนะคะ พี่น้องตรงนั้นนะคะ ที่ปลูกไว้ฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้สวยมากๆเลยนะคะ พี่น้องเพียงแต่ว่า มันจะบอกว่าไม่รู้ทำไมนะคะ ปีนี้นะคะ มันประกาศขายผักชียังไม่ได้ขายเลยนะคะ ปีนี้ซบเซานะคะ พี่น้องปกติปีที่แล้วเนี่ยมนได้ขายเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ปีนี้ ยังไม่ได้ขายผักชีเลยนะคะ พี่น้อง ก็ฝาเขาปลูกไว้ให้เยอะเลยค่ะ อืม ส่วนผักชีจีนนี่มนยังไม่ได้โพสต์ขายนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ค่อยโตนะคะ เขายังเล็กอยู่นะคะ ก็ รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะ ประกาศขายผักชีลาวนะคะ ก็ความสุขหลังเลิกงานนะคะ พี่น้องไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ไปไหนนะคะ เข้าในเมืองก็ เออ เข้าไปในเมืองก็ไม่สะดวกถ่ายคลิปนะคะ เวลาเข้าไปในเมืองนี่มนไม่สะดวกถ่ายคลิปจริงๆ เวลาไปในเมืองอย่างนี้นะคะ พี่น้องมนไม่ค่อยสะดวกถ่ายคลิปเลยจริง ๆนะคะ เพราะว่า เวลาถ่ายก็ไปติดคนอื่นนะคะ ไม่สะดวกเลยจริง ๆนะคะ พี่น้อง ก็เลยได้แต่ถ่ายเวลาที่อยู่บ้านกันนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่น้อง เลิกงานมา พอมีเวลานิดหน่อยก็ มาถอนหญ้าออกจากสวนผักได้ชมได้ชมการเจริญเติบโตของผักในสวนแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ นี่นะคะ เขาลากไปด้วยนะคะ คนไทยชอบลากผักชีนะคะ เอาลากไปด้วยนะคะ ถอนออกจาก ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเกิดอยู่ในระหว่างผักชีลาวนี่ถอนออกก่อน จะได้ทำความสะอาดง่ายๆ อืม อืม ก็จะถอนที่มันเกิดแซมกับผักชีลาวตรงนี้ นี่ มันเกิดมาแซมตรงนี้ โอ้ยพี่น้องจ๋า นี่กลุ่มนี้สวยจนแทบไม่อยากจะขุดเลยนะคะ พี่น้อง <laughs> สวยมากลำใหญ่มากนะคะ แทบไม่อยากจะขุดเลยค่ะพี่น้องจ๋า เสียดาย <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกัน เพราะว่ามันสวยมากเลย เสียดายพี่น้อง ต้นใหญ่มากนะคะ ผักชี สวยมาก ค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้เราจะกินปิ้งย่างกันนะคะ ก็ ก็ปิ้งย่างก็เหมาะสำหรับอากาศดีๆแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ออกไปปิ้งย่างข้างนอกนะคะ ก็ปิ้งกันกินหมูกระทะอยู่ข้างในนะคะ หมูกระทะแบบไม่มีหมูกระทะนะคะ พี่น้องมันก็ทำลูกชิ้นไก่นะคะ ที่ทำไว้นะคะ แล้วก็มี ปลาหมึกนะคะ มีกุ้งนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า
Må jeg gerne putte det her på?
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
No,
Du ikke have Nå, så er det.
Anja, så kan jeg gøre. Anja, Anja, kig lige, så kan jeg gøre det her.
Mm. Jo. Nej, vi gemmer os.
นานๆทีนะคะ กินปิ้งย่างนะคะ
Ej, en rej.
เฮ้ยอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง โอเค
Gem dig, gem dig, gem dig.
ก็พยายามทำให้เหมือนหมูกระทะบ้านบ้านเราได้มากที่สุดนะคะ อยากกินแบบบ้านเฮานะพี่น้อง แต่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ หม้อย่างก็จะมีประประมาณนี้นะคะ หม้อย่างนะคะ อันนี้ได้มาจากคุณยายนะคะ คุณยายก็ให้มาแล้วก็ของไทยค่ะพี่น้อง เป็นหม้อย่างแบบไทยๆนะคะ
Fordi
อ่า อืม กุ้งสุกง่าย กุ้งมันสุกง่าย แต่ลูกชิ้นแม่ก็สุกแล้ว เพราะว่าทำสุกแล้วเนาะลูกชิ้นเนาะ เหลือแต่ปลาหมึกที่ต้องรอให้มันสุก สุกจริงๆ มันสุกจริงๆก่อน แต่กุ้ง อย่าระวังนะลูกนะ โอเค เอามาใส่อีกก็ได้ กุ้งใส่อีกก็ได้ ใครชอบกินกุ้งยกมือขึ้นค่ะ เอา อันนี้คืออะไรเนี่ยเนี่ย ลูกอะไร ลูก ลูกอะไรภาษาไทย
ลูก
ลูกชิ้น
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 อันนี้อะไรคะ เดี๋ยวแม่ถามพายา อันนี้อะไรภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยนะคะ
ขา
นะ ภาษาไทยค่ะ อ่ะ เพียนย่าช่วยน้อง
กู
กุ้ง เอาอันนี้ล่ะลูก อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร
Nej, jeg vil sige det.
พายารู้จัก
ปลาหมึก
ปลาหมึก ปลาหมึก
Fordi at
Anja må ikke sige det.
อ่ะ หนูไม่รู้จักไง หนู บอกว่าปลาหมึก
Min egen chili sauce.
แป้มาดูลูก
I one, I one, I one.
ค่ะพี่น้องจ๋าก็
Mor,
เด็กๆชอบกันนะคะสำหรับคลิป
mor,
อะไรลูก
det er bare fordi, at jeg
ไม่มีแล้วลูกกุ้งหมดแล้วลูกก็กินปลาหมึกนี่นะ
Jeg
โอเค พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ พิซซ่า พิซซ่า